สวัสดีค่ะ ไลฟ์โค้ชพี่ออมนะคะ วันนี้เรามาพบกับ Talk with me กัน เนาะ เราจะมาพูดถึง มีหลายคนอยากรู้เคล็ดลับนะคะ จริงๆมันไม่เคล็ดไม่ลับหรอก โอ้ยโอ้ย บางคนโทษทีนะคะ แป๊บนึงขอเก็บของ บางคนก็รู้แล้วนะคะ เรื่องมันเป็นเรื่องเบสิกนะ แต่หลายคนทำไม่ค่อยได้ รวมถึงโค้ชด้วย บางทีก็ทำไม่ได้นะคะ คือถ้าเราไม่สามารถ พวกนี้มัน พอเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เราทำไม่ค่อยได้หรอกนะคะ เพราะว่าเรายังมีความอยาก ความโลภ ความ กิเลสเรายังเยอะอยู่นะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้มาพูดธรรมะหรอก แต่มันก็กึ่งๆนะคะ กึ่งๆว่าใช้สิ่งนี้นะคะ ที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาได้อ่ะเรามาฟังดู นะคะ เผื่อคุณจะได้ทางออกอะไรดีๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ขออนุญาตเดี๋ยว มันไม่ เปลี่ยนด้านนี้บ้าง เปลี่ยนมุม นะคะ มันก็จะเป็นประมาณไหนใช่ไหมโอ้ยรกนะคะ ห้องอย่าดู คือ หายใจไม่ทัน ตื่นมาตั้งแต่ 7:30เนาะ แล้วทำงานไม่หยุดเลยนะคะ ไม่หยุดมือกับสิ่งในบ้านเนี่ยนะคะ หลายอย่างหลายสิ่ง ที่เป็น สิ่งที่ต้องจัดการ 7:30เพิ่งจะได้เนี่ย เพิ่งจะได้หายใจนี่แหละนะคะ จริงๆหายใจ <laughs> แต่ตื่นอะ พูดขำๆ เพิ่งจะได้นั่งหายใจเนี่ย <sighs> กำลังจะบอกว่า คนชอบถามว่าทำยังไงจะมีความสุขทำยังไง ทำยังไงจะให้จิตใจมันเบิกบานมีความสุขเนาะ มันเป็น เรื่องง่ายๆที่หลายคนก็อาจจะ หาคำตอบอยู่ บางคนก็รู้แต่ทำไม่ได้ บางคนก็ไม่รู้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้วันนี้จะมาบอกไกด์ให้สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ถ้าคุณรู้แล้วแล้วคุณทำได้แล้วก็ข้ามไปก็ได้นะคะ หรือจะฟังเพื่อความบันเทิงดูซิว่ามันตรงกับที่คุณคิดหรือเปล่าก็ได้นะคะ ได้หมดทุกอย่าง มันเป็น up to you อะเนาะ <laughs> up to you channel <laughs> กำลังจะบอกคุณว่า สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ มีหลายคนนะอยากสนใจเรื่องของเรามากเลย เดี๋ยวนะ ทำไมเขา อยากรู้อะไรนักหนา เขาว่างมากเหรอ <laughs> ล้อเล่น จัดมุมกล้องแบบคลิปนี้กำลังดี แสดงดีภาพชัด ใช้บลูทูธเป็นไมค์ดีมากครับ ถ้าใช้สมอจะมีเสียงที่ก๊อกแก๊กแก๊กแก๊ก นะครับ พี่แม่หมอ รวยๆ ได้แท็บเล็ตใหม่ดีๆ คอมพิวเตอร์ใหม่สาธุครับ รู้ดีนะว่ากูอยากได้อะไร <laughs> ขออภัยกับผู้ไม่สุภาพ กำลังอ่านเม้นต์ของ FC อยู่นะคะ แป๊บนึง สงสัยเราเคยโพสต์แล้วเขาไปส่องเนาะ เจอว่าเราอยากได้อะไร เออ รู้ดีจริง เหมือนเป็นจิ้งจกอยู่ข้างบ้านเลย <laughs> ใช่นะคะ อยากได้คอมใหม่ อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่ อยากทำงาน อยากตัดต่อคลิปเองได้นะคะ เพื่อความ รื่นรมย์ของผู้เข้ามาฟังเนาะ สงสารคนเข้ามาฟังมากเลย สงสารคนที่เข้ามาติดตาม สงสาร FC ทั้งหลายนะคะ ที่ต้องทรมานกับการ หาคลิปของเรา <laughs> แต่เราบอกเหตุผลไปแล้วนะคะ ว่าทำไมนะคะ มีเหตุผลบอกไปแล้ว ย้อนกลับไปฟังเหตุผลนั้นก็แล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ จะขอดูดิเราจัดมุมกล้องยังไง เขาชอบมาก อ๋อ ชอบแบบนี้ เสียงสมอก็ไม่ดีนะคะ เขาอยากให้ใช้บลูทูธนะ FC ท่านนี้ เป็นคนละเอียดเนาะ นะคะใช้ดู ใช่ เสียงสมอไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ดีนะคะ เขาติเราเพื่อเราจะได้ไป ดีนะคะ ไม่ต้องชื่นชม เพราะชื่นชมเราจะไม่เห็นข้อเสียของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นเม้นต์ดีๆที่เอามาฝากกันนะคะ เป็น FC ที่แบบเขาอุตส่าห์มาทักมาเตือนนะ ให้เราปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่เรา ยังไม่ดีขึ้นนะคะ นี่แหละนะคะ คือคนจริง <laughs> คนที่ไม่ได้จะชื่นชมเราอย่างเดียว เขาต้องเป็นคนที่แบบเหมือนเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ดีจะต้องเป็นคนที่เตือนเราได้ ไม่ใช่เพื่อนที่แบบอุ้ยอุ้ยอันนี้ดีดีครับพี่ดีดีดีทุกอย่างเลยไม่มีข้อเสียเลยนะคะ คนบ้าอะไรจะไม่มีข้อเสียเลยนะคะ เนาะ อันนี้เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเราจะเข้าเรื่องทอล์กกันนะคะ เราจะเข้าเรื่องทอล์กกัน เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็น จะทันไหม